สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พบกับเจ้าพระยาชแนลอีกเช่นเคยนะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับท่านผู้ชมด้วยเรื่องราวของสุนัขนะครับ สุนัขเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ ครั้งหนึ่งประเทศจีนนะครับ ส่งเสริมให้กินเนื้อสุนัข ถือว่าเป็นอาหารโอชะ ปัจจุบันประเทศจีนห้ามบริโภคเนื้อสุนัขอย่างเด็ดขาด แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว สุนัขเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ ผมเคยทำงาน เอ่อ เป็นสื่อมวลชนสายหนังสือสัตว์เลี้ยง โรงเรียนสุนัขปัจจุบันมีเกิดขึ้นมากมาย บางคนอาจจะไม่เชื่อว่า เอ๊ะ มีด้วยเหรอโรงเรียนสุนัข มีครับ ผมทำให้โรงเรียนสุนัข เอส เจ เค ไนน์ อยู่สุขุมวิทนะครับ ซอยร้อยหนึ่ง เป็นโรงเรียนสุนัขที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ เอส เจ เค ไนน์ นี่อยู่ที่พัทยาเป็นสาขา ชื่อว่าโรงเรียนสุนัขนานาชาติ เค เก้า พัทยา ที่โรงเรียนแห่งนี้ผมจึงได้รู้ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยนะครับ เห็นสุนัขเป็นลูก เอาสุนัขไปเรียน ค่าเทอมท่านรู้ไหม สุนัขตัวหนึ่งนะครับ สี่ถึงห้าหมื่นบาท เขาต้องการให้สุนัขเนี่ยอยู่กับคนได้อย่างมีความสุขจึงเอาไปฝึก แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับ ใช้ความรุนแรงกับสุนัข ในยามสงคราม สุนัขถูกฝึกให้ค้นหากับระเบิด ท่านทราบไหม สุนัขตายมหาศาลเลย ทำไมต้องเอาเขาเนี่ยไปเจอกับเรื่องร้ายๆ เพราะเขาเห็นว่าสุนัขเป็นสัตว์ที่มีความสามารถ จึงอยู่ความสามารถสุนัขมี เราให้ข้าวสุนัขแม้แต่เพียงมื้อเดียวมันจำไปจนมันตาย แต่ท่านช่วยคนเนี่ยร้อยครั้ง ท่านไม่ช่วยแม้แต่ครั้งเดียว บุญคุณที่ท่านให้จบ สุนัขนี่เป็นสัตว์ที่มีความจำแม่น มันรู้นะครับ ใครเป็นศัตรูมัน ใครรักมัน ใครให้อาหารมันนี่ ถึงเวลาแม้แต่ถูกทำร้าย ผู้หญิงคนหนึ่งให้อาหารสุนัข ก็แค่ เอ่อ หมูปิ้ง วันหนึ่งเธอถูกกระชากกระเป๋า ไอ้เจ้าสุนัขตัวนี้กัดคนร้ายครับ เกือบตายอ่ะ งูเลื้อยเข้าบ้าน สุนัขเป็นไงครับ ยอมพลีชีวิตเพื่อเจ้านาย รู้ว่างูเนี่ยอันตราย มันกัด สุดท้าย มันก็ตายพร้อมกับงู นี่คือความกตัญญู ความซื่อสัตย์ของสุนัข เพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ ผมขอย้ำคำนี้นะครับ สะพานบุญของผมในเทปนี้เกี่ยวพันกับสุนัขครับ เป็นที่ทราบกันนะครับว่าท่านอาจารย์คมไตรเวชเนี่ยนอกจากทำบุญให้กับ พุทธศาสนาทำบุญให้กับคนยากไร้แล้ว สุนัข ก็เป็นหนึ่งในภารกิจของสะพานบุญท่านอาจารย์คม บริเวณ เอ่อเขาเรียกว่าเมืองอู่ทองนะครับมันจะเป็นลานกว้าง ลานกว้างแห่งนี้ท่านเชื่อไหมว่า แต่ก่อนมีคนเอาสุนัขมามาทิ้งเนี่ย สี่ห้าตัว แต่ณปัจจุบัน มีไม่ต่ำกว่าสามร้อยตัวครับยุ่ยเยี้ยไปหมด สุนัขพวกนี้หิว มันใช้ชีวิตอย่างทรมาน ฝนตก ไม่รู้ไปหลบที่ไหนนอนขดตัวอยู่กับซอกหินใต้ต้นไม้ เป็นภาพที่อเนจอนาถใจ สี่ปีมานะครับที่ท่านอาจารย์คมไตรเวช จัดหาอาหารสุนัขอย่างดีนะครับเป็นอาหารเม็ดอย่างดี เดือนหนึ่ง ท่านต้องใช้เงิน เจ็ดพัน กว่าบาท เป็นระยะเวลาสี่ปีเต็มๆถ้าเผื่อวันไหนท่านไม่ว่างท่านใช้ ลูกน้องขับรถเอาอาหารมา ให้สุนัข แต่ถ้าวันไหนท่านว่าง ท่านก็จะมาด้วยตัวเอง ท่านตั้งชื่อสุนัขนะครับท่านตั้งชื่อแบบไม่ซ้ำกันด้วยและจำได้ด้วยตัวไหนชื่ออะไร เอามาให้อาหารกินสุนัข เจอรถอาจารย์คมนี้วิ่งมาวิ่งมาล้อมยังมีความหวัง มันได้อิ่มแล้วงวดนี้มันได้กินแล้ว คนที่จะเป็นอาจารย์ฆราวาสหนึ่ง ต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีอาจารย์ฆราวาสมากมายครับอาจารย์ฆราวาสเท่าที่ผมรู้จักก็มีจิตเมตตานะครับช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แตกต่างกันไป อาจารย์คมไตรเวช เป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสุพรรณบุรี ความโดดเด่นของท่านคือ ท่านจะรักษาท่านจะทำพิธีกรรมต่างๆให้กับลูกศิษย์โดยที่ไม่คิด เอ่อไม่คิดปัจจัยไม่คิดเงิน แต่ทุกวันนี้ ที่ต้องมีการเรียกร้อง ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแต่ขอย้ำว่าพอสมควร เพราะว่ามีวัดวาอารามเป็นจำนวนไม่น้อย ขอให้ท่านช่วยสร้างวัดสร้างพระพุทธรูปเป็นเงินหลักแสน หลายๆแสน ข้างสำนักท่าน มีบ้านคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ครอบครัวหนึ่ง สตาร์ท หลักหมื่น ท่านต้องการช่วยคนพวกนี้ทุนการศึกษาเด็กนักเรียนท่านทำให้กับหนังสือของผมท่านทำประจำทำมาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีแล้ว นี่แหละครับ คนที่จะเป็นอาจารย์ฆราวาสที่ดีได้นั้นมันต้องได้ใจครับได้ใจชาวบ้าน มองเห็นผลประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองนั้น เป็นประการสุดท้าย ท่านจะมีความสุขหรือครับ ในขณะที่เพื่อนเพื่อนบ้านของท่าน หิวโหย อดอยากมีชีวิตลำเค็ญ ผมเชื่อว่าคนที่มีศีลธรรมประจำใจนะครับต้องยื่นมือช่วยเหลือ คนที่เป็นอาจารย์ฆราวาสจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา เอื้อเฟื้อโอบอ้อมอารีให้กับคนสัตว์ ถูกต้องแล้วครับ พุทธศาสนาอาจารย์คมช่วยชาวบ้านเดือดร้อนอาจารย์คมช่วยเด็กนักเรียนไม่มี ทุนการศึกษาไม่มีเสื้อผ้าอาจารย์คมช่วย และสุดท้ายแม้แต่สัตว์สุนัขจรจัดที่ชาวบ้านนำมาทิ้งไว้ ด้วย ให้เผชิญกับความหิวโหยอาจารย์คมท่านก็ช่วย ความดีอันนี้ผมจึงมีความมั่นใจว่า จะเป็นเกราะป้องกันอาจารย์คมให้เรื่องร้ายๆผ่านไปเร็วที่สุด โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเทปสองกันแต่ เทปต่อไปนี้เป็นภาพภาพเป็นความงดงามภาพเป็นความน่ารักที่อาจารย์คมแม้จะถูกมรสุมชีวิตเล่นงานหนักหนาสาหัสถึงขนาดนี้แต่ท่านอาจารย์คมก็ยังเดินให้อาหารสุนัขอย่างมีความสุขเพราะท่านเชื่อว่าวิบากกรรมมันมาแล้วมันก็ไป เดี๋ยวเราไปชมภาพสวยๆกันครับ ปิดท้ายด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งดีๆของ Facebook นะครับ เราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่า Facebook ที่ ให้พวกเราดูเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ย เราจะเห็นว่าคนบางคนเนี่ยเขามีความสุขเขาอยู่ในโลกของเขาเขาไม่เครียด บางคน หน้าตาสวย อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะเขาก็บอกเขาเป็นแม่ม่ายลูกติดอายุสามสิบเศษ อยากมีเพื่อนเราฟังแล้วเราอ่านแล้วเราก็นึกอดอมยิ้มอะขำก็มีคน อยากเป็นเพื่อนเขาเพียบเลยเป็นพันๆเลยเออเนี่ย มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งของความสวยงาม เราพยายามมองโลก ให้อยู่บนความสวยงามให้ได้ อย่างวันนี้สถานการณ์โควิดเป็นไงครับ ผู้ติดเชื้อ ห้าสิบกว่า ตัวเลขเหมือนเยอะแต่จริงๆแล้วถ้าหากเจาะให้ลึกจะเห็นว่ามันมาจากประเทศเพื่อนบ้านลักลอบเข้ามา จริงๆแล้วนะครับของเราเนี่ยคุมสถานการณ์อยู่ถ้าหาก เคลียร์กันแบบ บริสุทธิ์กันจริงๆนะ เราจะติดเชื้อประมาณเก้าคนกรุงเทพติดแค่คนเดียว นะครับก็คิดว่าท่านนายกแล้วก็ทางแพทย์สาธารณสุขนะฮะยังไงก็เมตตาพวกเราให้มีอาชีพทำกินนะครับเงิน ห้าพัน เราอาจจะไม่ได้แต่เราได้อาชีพคืนมาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แฮปปี้เรายอมรับได้แต่ลูกค้าจะมีไม่มีอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้อยากจะคุยกับท่านผู้ชมด้วยเรื่อง เพื่อน นะครับเพื่อนและก็ความรัก มันเกี่ยวกันได้ยังไงเพื่อนและความรัก ท่านเชื่อไหมว่า ความรักของคนเราเนี่ย ถ้าหากจะสมหวังเนี่ย เพื่อนมีส่วนช่วยนะ และในเวลาเดียวกันครับ ความรักเราจะพังพินาศมันก็มาจากเพื่อนเนี่ยแหละ ตอนที่ผมเป็นเด็กนะเป็นเด็ก เอ่อ ก็วัยรุ่นน่ะตอนนั้นเรียนอยู่ ประมาณชั้นมมสามมศสามมศสองเนี่ยครับ เราก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียนกนสูตรนะครับโรงเรียนกนสูตรเนี่ย มันเป็นโรงเรียนชายของประจำจังหวัดสุพรรณ ส่วนผู้หญิงนี่ก็เรียนโรงเรียนสงวนหญิง ผมมันสนใจกีฬาผมก็เป็นนักฟุตบอลนะครับแล้วก็นักวิ่งวิ่งกระโดดสูงด้วยก็แล้วก็วิ่งร้อยเมตรด้วยวิ่งผลัดด้วย คนต่างจังหวัดเด็กต่างจังหวัดจะสนใจกีฬาเป็นหลัก ผมสนใจนักวิ่งอยู่คนหนึ่งนะ หน้าตาเธอก็ไม่สวยอะแต่ก็น่ารัก บังเอิญเรามีเพื่อนอยู่เราก็บอกเฮ้ย เพื่อนที่ชื่อไอ้จิตเป็นตำรวจบางม้าตอนนี้ปลดมาแล้ว เฮ้ยจิต กูสนใจเด็กคนนี้ว่ะไอเนี่ยเอ่อชื่อรัตนา ไอ้จิตบอกเฮ้ยสบายหาติดบ้านติดกับกู ตอนนั้นมันไม่มีเอ่อสื่อสารไอ้ไอ้ไลน์เฟซไม่มีมันก็ใช้จดหมายเขียนไปเราเราก็เขียน ไปหาผู้หญิงคนนี้ขออยากจะรู้จักอยากจะเป็นเพื่อน อีกสองวันต่อมาไอ้จิตก็เอาจดหมายมาบอกเฮ้ย ผู้หญิงมันตอบมาแล้วเว้ยโอ้อ่านมาในจดหมายนะ ก็ยินดีรับมาเป็นเพื่อน แล้วก็ชมเราเอ่อประเภทอุ้ยเป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับ เราก็มั่นใจจริงๆอ่ะ ว่าผู้หญิงเขาโอเคกับเรา ต่อมา เมื่อถึงวันแข่งกีฬาประจำจังหวัด ระหว่างนั้นเราก็ตอบจดหมายกันประมาณสิบกว่าฉบับเนี่ย โอ้ดีใจความรักเราสดชื่นสมหวัง ผู้หญิงเล่นด้วยผู้หญิงเขาเมตตาเอ็นดูเราโอ้โหแม่งทำไมชีวิตกูนี่โชคดีอย่างนี้วะ เราก็เจอรัตนาที่สนามกีฬาก็เดินเข้าไปทัก ก็ก็มองเราแปลกๆอ่ะเราเดินหนีไปเลย โอ้โหตอนนั้นเพื่อนหัวเราะ โคตรเสียหน้าเลยอ่ะ ผมบอกจิต ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเจอรัตนาเว้ย มันเดินหนีกูอะกูไปทักมันอะ จิตก็บอกไอ้เหี้ยผู้หญิงมันมันอายมึงอะผู้หญิงมึงมึงต้องรู้มันไม่เคยมีแฟนมึงเป็นแฟนคนแรกของมัน โอ้โหเราก็จริงเว้ยหัวใจพองโต เขียนไป นัดไปนัดนัดไปดูหนัง เขาก็บอกเขาติดธุระไปไม่ได้ แต่ไงก็ตามเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าเราก็เชื่อ ก็เขียนติดต่อกันอย่างเงี้ย เยอะเลยจดหมาย แต่ท่านเชื่อไหมครับ สักวันหนึ่งความจริงก็ปรากฏจากเพื่อนอีกคนนึงของผมบอกมันก็เล่าให้ฟังบอก จริงๆแล้วแบบรัตนาเนี่ยมันไม่รู้เรื่องเลย ที่ตอบจดหมายนะคือไอ้จิตนี่แหละตอบ มันตอบแทนเองทุกอย่าง โอ้ความรู้สึกเรานี่ วูบอะ โกรธโกรธไอ้จิตมากเลย ไปถาม มึงจะไปทำงี้วะ ไอ้จิตก็บอกกูสงสารมึง รัตนา มันชอบผู้หญิงด้วยกัน เออกูไม่รู้จะพูดยังไงเห็นมึงหลงไหลพร่ำเพรื่อถึงมัน ขำขำตัวเองอะเออให้หาชีวิตเรา ทำไมเจอ ครั้งแรกผู้หญิงเสือกไปชอบผู้หญิงด้วยกัน ตั้งแต่นั้นต้นมาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะฮะเล่นกีฬาอย่างเดียว เราอ่าน เอ่อเห็นเฟซอยู่เฟซหนึ่งที่เอาเรื่องนี้มาเล่าเพราะว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเขากรีดหน้ากรีดตาเลือดเวอะหวะเลยนะครับ แล้วก็คนที่เป็นแม่เนี่ย ก็ร้องห่มร้องไห้สงสารลูก จริงๆแล้วนะอยากจะเตือนสตินะครับ ไอ้วัยรักความรักของวัยรุ่นเนี่ยมันรุนแรงมันถึงกับฆ่ากันตายได้มันยอมตายได้เพื่อให้ได้ความรักออกมาสังเกตไหมครับมันยอมยิงยอมเอ่อยิงคู่อริคู่ปรับ คุกตารางไม่กลัว เพราะว่า อารมณ์ชั่ววูบคิดไม่รอบคอบ คนที่ เอ่อเอาเป็นว่า บางอย่างอ่ะเราต้องดูตัวเองนิดนึงว่าที่เราไปชอบผู้หญิงที่เราไปชอบเนี่ย เขาเป็นคนหน้าตาสวยไหม อืมเขาสวยระดับไหน แล้วตัวเราหน้าตายังไง คิดตามหลักความจริงนะครับว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ว่าผู้หญิงสวยหยาดฟ้ามาดิน เขาจะมองคนที่หน้าตาอัปลักษณ์ขี้เหร่ เป็นไปไม่ได้จริงๆ เหมือนกับ ในหลายๆเฟซที่ไปต่อว่าผู้หญิง ว่าหลอกลวงเขาอะไรเขา คุณคุณต้องดูหน้าตาคุณเองก่อนเป็นยังไง ผู้หญิงปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่นะ ไม่ได้ว่าไม่ได้เหมารวม เขาวัดกันที่ฐานะ เขาวัดกันที่การแต่งตัว เงินทอง ที่จะเปย์ให้เขาพร้อมหรือเปล่า เป็นหลักแห่งความจริง อย่าออกมาเถียงแทนนะครับว่าไม่จริงๆครับ เราสังเกตได้อยู่อย่างนึงก็คือถ้าเราไปเที่ยวไหน กับเอ่อ เรานั่งรถเมล์ กับอีกคนหนึ่ง ขับรถเก๋งคันหรู ผู้หญิงจะเลือกนั่งรถเมล์หรือว่าไปนั่งรถเก๋ง มีครับบางคนอาจจะเลือกนั่งรถเมล์เขารักจริง เขา เห็นความ ความดีในตัวของผู้ชาย แต่ปัจจุบันมันแทบจะไม่เจอมันแทบจะไม่มี ไอ้จิตนี่ แม้ผมจะโกรธมัน แต่ตอนหลัง เราก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นเพื่อนที่เข้าใจ มันเป็นเพื่อนที่ต้องการจะให้เราเนี่ย มีความหวัง แม้จะเป็นลมๆแล้งๆก็ตามนะครับ อีกอีกทีนึง ที่ศูนย์เยาวชนสุพรรณเนี่ยมันจะมี เด็กนักเรียนไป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 อยู่ไปอยู่ไปฝึกงานอยู่ เราก็เจอเนี่ย เจ้าหน้าที่ของศูนย์ หน้าตาน่ารักนะครับเราเล่นกีฬา ก็ไปเบิกฟุตบอลฟุตบอลอะไรกับเขา นะก็เป็นความรู้สึกที่ดีๆอ่ะ แต่เรารู้ว่าเขาสวยเกินไปอ่ะ เราก็ไม่ได้หวังไม่ได้หวังอะไร นะครับเพราะเราหน้าตาก็ไม่ได้หล่อเป็นเทพบุตรไปจากไหนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเป็นบ้านนอกด้วย แต่ผู้หญิงคนนั้นเรามารู้ทีหลังว่าเขาก็แอบชอบเราแต่เขาไม่กล้าแสดงออก ปัจจุบันนี้ก็ก็คงจะแน่นอนนะครับอายุป่านนี้ก็มีลูกมีผัวไปแล้ว แต่ก็เป็นความรู้สึกที่ดีดีต่อกันครั้งนั้น สังเกตได้ว่าเราไปเบิกฟุตบอลอะไรเนี่ยเขาจะมีขนมมาฝากตลอด บางทีนะเราต้องคิดว่าถ้าหากเป็นเนื้อคู่กันเนี่ย ยังไงก็ไม่แคล้วกัน แต่ถ้าหากไม่ใช่คู่ ยังไงไม่จะอยู่ด้วยกันแต่สิ่งที่ตามมาคือการหย่าร้าง บางคนสังเกตได้ว่าจบลงด้วยความตาย สังเกตไหมครับข่าวว่า วันวาน ยิงอดีตแฟนห้านัดซ้อน นั่นคือเรียกว่า เจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบของคู่เนื้อคู่ สุดท้ายกลายเป็นคู่กรรม เราอย่า อย่ามองว่าโลกมันสวย ปัจจุบันทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้ชีวิตวิถีชีวิต การครองเรือนเปลี่ยน หลายๆอย่างค่าครองชีพ คนมันมีหนี้มีสิน หากินไม่ได้เนี่ย ที่ตามมาคือความรักสะดุดครับ ความรักทุกวันนี้มันไม่ได้อยู่ด้วย ความรักมันไม่ไม่ได้มาจากใจที่แท้จริงมันมีส่วนประกอบหลายๆอย่าง เราต้องมองให้รอบด้าน ถ้าหากว่าเขาเห็นว่าเราไม่ดีพอนะครับ เขาจะไปก็ปล่อยเขาเถอะ คิดว่ามันทำบุญมาแค่นั้น มันก็ควรจะจบ ผมเห็นบางคนนะ ผู้หญิงเนี่ยทิ้งลูกทิ้งผัวไป แล้ว ผัวก็ตามไปยิง คุณอย่าลืมสิครับ คุณมีลูกต้องดูแลอยู่นะครับ ผู้หญิงเขาไปเหอะ ปล่อยเขา เหมือน เหมือน เหมือนในเหตุการณ์เดียวกัน ผู้ชายเขาจะไป คุณก็ปล่อยเขาไป ไม่ต้องไปยิงไปเยิงเขา คุกตารางมันไม่สนุก ติดมาก็มีแต่เรื่องเศร้า แล้วลูกจะอยู่ยังไง ปัจจุบันคนเราจะเห็นว่ารักลูกครับ แต่รักแต่ปาก สุดท้ายก็เอาตัวเองทั้งนั้น ทุกอย่างต้องมีสติ วันนี้ ผมเห็น เฟซบุ๊ก เด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง เตะหมากระทืบหมาอย่างมีความสุข เฮฮา คนหนึ่งยกล้อมอเตอร์ไซค์กระแทกหัวหมาอย่างแรง หมาร้องอย่างเจ็บปวด ถามว่าเราควรจะประณามด่าไอ้เด็กพวกนี้เลวระยำอัปรีไหม ไม่หรอกครับ เป็นการกระทำของวัยรุ่น วัยรุ่นเขาไม่มีสติ ไม่มีอะไรที่จะคิดลึกซึ้งเหมือนผู้ใหญ่ แม้แต่นายดาบท่านหนึ่งที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ เอาปืนบีบีกันลงไป เห็นเขาว่าปืนบีบีกันลงไป เพื่อที่จะสยบรถบรรทุกที่ขับจี้เขาอะไรเขา อารมณ์ชั่ววูบ อนาคตของท่านก็คงดับ ท่านต้องใจเย็นนิดนึง ท่านรักษากฎหมายอยู่นะครับ คนรักษากฎหมาย แต่ ท่านไปทำซะเอง ท่านจะได้รับโทษหนัก แล้วลูกเมียท่าน อนาคตท่านดับไปแล้วล่ะ แต่ลูกเมียท่านจะอยู่ยังไง ท่านไม่คิดหรอกว่าสักวันหนึ่งลูกท่านเจอเพื่อน เฮ้ย พ่อของมึงสุดยอดแล้วว่ะ เอาปืนบีบีกันลงไปขู่ รถรับจ้าง ทำอะไรต้องนึกถึงจิตใจลูก นึกให้มากด้วย อะไรหยวนได้หยวน ไปจากตรงนั้นเลย เหมือนกับทุกวันนี้ทำไมผมจึงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ผมไม่มีเรื่องกับใคร แม้จะใครจะปาดนุ่งปาดหน้า ผมก็ถือว่า มันไม่ได้เจตนา ทุกอย่างก็จบ หรือแม้แต่บางทีเรื่องบางเรื่อง เราคิดว่าไอ้คนคนนั้นเป็นคนที่เรารู้จัก เราจะโกรธไหม เหมือนกับคนที่เมื่อเพื่อนเราขับรถไปด้วยกัน อยู่ๆมันเกิดปาดหน้าเรา เราจะโกรธไหม เราก็ไม่โกรธ เพราะมันเป็นเพื่อนเรา เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าใช้สติ ขันติความสงบเนี่ย แล้วทุกอย่างมันก็เกมนะครับ ยกเว้นจริงๆว่าประเภทตามมา จะต้องเอาให้ได้ ก็จัดไปเลยนะครับ กล้องหน้ารถมี คำพูด กล้องหน้ารถอันตรายอยู่อย่างจะเตือน คุณอย่าพูดว่าคุณจะเจตนายิงมันอะไรมัน เพราะมันจะมันบันทึกเสียง และตำรวจเนี่ยทันทีเนี่ยเขายึดเขายึดเป็นเป็นอันนั้นเลย และสิ่งที่คุณพูดในรถมันจะเป็นหลักฐาน จำลุงวิศวกรได้ไหมครับ ที่ไปมีเรื่องอ่ะ สุดท้ายเป็นไงครับ คำพูดของลุงวิศวกร ฆ่าตัวเองแท้ๆ ปิดระบบเสียง ของกล้องหน้ารถ พยายามหรือแม้แต่ถ้าหากมีคุณก็ต้องพูดว่าคุณนี่ดีเข้าไว้คุณอดกลั้นคุณเหลืออดแล้วจึงทำอันนี้ เป็นพยานหลักฐานว่าเราถูกบีบคั้นทางจิตใจแล้วเราจะรอด โอเคนะครับวันนี้ก็มีอะไรดีๆ เดี๋ยวขอฝากท้ายปิดท้ายด้วยสะพานบุญของท่านอาจารย์คมไตรเวชอีกสักนิดนึงเป็นภาพที่ผมเพิ่งค้นเจอตอนที่ท่านไปทำบุญที่ไปสร้างพระใหญ่ที่วัดป่าเอ่อที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับเอ่อวัดป่าภูมนนะครับเป็นภาพสวยๆ เป็นกำลังใจให้ท่านอาจารย์คมและต้องกราบขอบคุณครับทุกเช้าที่หลายๆท่านส่งกำลังใจมาให้ท่านอาจารย์คม ท่านบอกว่าตอนนี้ สภาพจิตใจท่านสบายๆมากเพราะมีลูกศิษย์ล้นหลาม ส่งกำลังใจมาให้ท่าน อย่าลืมนะครับเบื้องบนมองท่านอยู่ครับ มองท่านอยู่แล้วก็เบื้องบนต้องช่วยอาจารย์คม ให้พ้นมรสุมชีวิตนี้ไปให้ได้ กราบขอบคุณครับพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
หันทะมะยังสรพัญเยนะ พุทธมังคลคาทายโย พนามเส สัมพุทโธ ทิปะทัง เสโท นิสินโน เจวะ มัชฌิเมโกณทัญโยปุพพะภะเคจะ อาคเนเยจะกัสสโปสาลีปุตโตจะทักขิเนหรติเยอุปาลีจะปัจฉิเมปิจะอานันโท พายัพเพจะคะวปติโมคคัลลาโนจะอุตตเรอิสาเนปิจะราหุโล อิเมโคมังคลาพุทธาสเพอิทะปฏิทิตาวันทิตาเตจะอัมเหหิสการเรหิจะปูชิตาเอเตสัง อานุภาเวนะสัพพโสทิภวันตุโน อิเจวะ มัจจันตะนะมัสสเนยัง นะมัสสมาโน รัตนะ ตะยังยัง ปุญญาภิสันทังวิปุลังอะลัทธัง ตัสสานุภาเวนะ หะตันตะรายโย